สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องนกอยู่กินวิถีอีสานนะคะมื้อนี้นกกสิพามา เฮ็ดน้ำหมักอีกคือเก่าเด้อค่ะมื้อนี้กะสิมา ขยายน้ำสับปะรดนะคะหรือทำเป็นไวน์สับปะรดค่ะ เพราะว่า นกเฮ็ดไว้ตั้งแต่ปี52ค่ะตั้งแต่ปี52นกบ่เคยขยายแล้วก็บ่เคยเอามาเฮ็ดไวน์เลย เดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งกันเด้อค่ะว่า สิเฮ็ด แบบใด แต่ว่ามื้อนี้นกสิเฮ็ดแบบบรรจุใส่ขวดเด้อค่ะ บรรจุใส่ขวดคือจั่งนกเคยเฮ็ดไว้จังซี่ไหมคะเนาะอยู่ ทางขวามือทางนั้นนะคะอันนั้นก็สิเป็นน้ำฟักข้าว น้ำมังคุด สังเกตเบิ่งเด้อค่ะน้ำของเขามันสี บ่คือกันเด้อค่ะ เดี๋ยวนกสิพาย่างไปเบิ่ง น้ำสิบ่คือกันเด้อค่ะ สีสิบ่คือกันเด้อค่ะ นี่ค่ะ เบิ่ง นี่สีมันจะแตกต่างกัน นี่ค่ะ อันนี้คือน้ำ อันนี้คือน้ำฟักข้าวนี่ค่ะ น้ำฟักข้าวจากพี่มาพี่ แล้วก็ทั้งพี่มาพี่นะคะ อันนี้เราก็หมุนปิดได้เลย นี่ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยว ร่นใส่ก่อน นี่ค่ะ หาตัวใดเขาหาฝาพอเขาก็ใส่จังสีมัดได้เลย ใส่จังสีมัดได้เลย สังเกตเบิ่งนะคะน้ำของเขาสีสีบ่คือกันเลยค่ะ น้ำของเขาสีจะไม่เหมือนกัน สังเกตดูดีๆ น้ำของเขาสีสีบ่คือกันเลยเลยค่ะ น้ำฟักข้าวเนี่ยค่ะฝั่งทางนี้น้ำฟักข้าว น้ำฟักข้าวจะออกแดง แล้วก็น้ำมังคุด น้ำมังคุดนี่จะออกเหลืองเหลืองอ่อนๆ ไม่เหลืองเข้มนะคะ อันนี้คือว่า บ่ได้แต้มแต่งสีเด้อค่ะ คือมันเป็นสีแบบธรรมชาติ แต่ว่ามื้อนี้นกสิมาเฮ็ดน้ำสับปะรด เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะคะแมน อันนี้นกก็เตรียมแล้ว เตรียมเอามาแล้วค่ะนี่ ถังนี้สิเป็นถัง น้ำสับปะรดเด้อค่ะ เพราะว่าน้ำสับปะรดของนกเนี่ยมันถังใหญ่นกเฮ็ดไว้อะนกก็เลยกรอกใส่กะลอนแล้วก็เอาแต่หัวของเขาออกมาก่อนเด้อค่ะ เพราะว่านกสิเอามาเฮ็ด ขยายเป็นน้ำไวน์สับปะรดแล้วก็เป็นน้ำ หมักสับปะรด แต่ว่าก่อนเฮาสิเอามาเฮ็ดไวน์ได้เนี่ย มันต้องได้อายุเด้อค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งเดี๋ยวนกสิเทน้ำของเขาออกมาก่อนว่าของเขามันสิมี สีแบบใดเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน สวัสดีค่ะ อันนี้สิเป็นน้ำเปล่าเด้อค่ะ จะเป็นน้ำสะอาด อันนี้คือจะเป็นน้ำสะอาดที่เตรียมไว้ แล้วก็ในถังนี้นะคะนี่ อันนี้สิเป็นน้ำสับปะรด เฮ็ดตั้งแต่ปี 52 อันนี้เป็นหัวของเขาเลยเด้อค่ะ มื้อนี้นกก็สิเอามาขยาย แล้วก็ทำเป็นน้ำสับปะรด แล้วก็ไวน์สับปะรดนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ส่วนสัตว์ก็คือจั่งเฮ็ดอะค่ะ สี่เหยือกนี้ต่อน้ำประมาณนี้ อันนี้คือน้ำสะอาดเลยค่ะ น้ำที่แบบว่าผ่านการกรองมาแล้ว บ่แม่นน้ำก๊อกเลยค่ะ น้ำก๊อกใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันมีคลอรีน เวลาเราจะเอามาใส่จั่งซี้คือว่ามันใส่บ่ได้ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่ง เนี่ย อันเนี้ยน้ำสับปะรด สังเกตเบิ่งนะคะ น้ำสับปะรดของเขามันสีแดงแป๊ดเลยเด้อค่ะ อันนี้ตั้งแต่ปี เนี่ย ดู อันนี้ตั้งแต่ปี 52 นะคะ ปี 52 นกบ่เคยเฮ็ดหยังเลย นี่ค่ะ อันนี้ดู แต่จริงๆ แล้วเฮาบ่ใส่พอสี่เหยือกก็ได้ค่ะ เบิ่งน้ำของเขา อันนี้หัวของเขาเลยเด้อค่ะนี่ อันนี้เฮาใส่สามแล้ว เดี๋ยวนะคะ นกขอซิมเบิ่งหน่อยแป๊บนึง ใส่ไปสี่เลย แล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลนกที่ใส่โลครึ่งนะคะ อันนี้น้ำสับปะรดด้วยค่ะ น้ำสับปะรด แล้วเราก็เอาน้ำตาลใส่ น้ำตาลนี่นกที่ใส่โลครึ่งนะคะ น้ำตาลนกที่ใส่โลครึ่ง อันนี้ก็ น้ำตาลใส่โลครึ่ง นี่ค่ะ แล้วเราก็คนคือเก่าค่ะ คนให้มันเป็นทางเดียวกันนะคะ วนให้มันเป็นทางเดียวกัน อย่าวนซ้ายวนขวาเด้อค่ะ ถ้าจะไปซ้ายก็คือซ้าย ถ้าจะไปขวาก็คือขวา นี่ค่ะ คนจั่งซี้ นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำตาลของเขามันสิละลาย ละลายออก ให้เป็นน้ำเดียวกันกับน้ำเลยเด้อค่ะ นี่ เอาคนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ อันนี้นกเฮ็ดได้นี่ก็ 52 ค่ะ ตั้งแต่ปี 52 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 3 64 ก็ประมาณ 12 ปี ย่าง 13 ปี เพราะว่านกสิเฮ็ดแบบ รุ่นแรกๆ เลยอะ เฮ็ดรุ่นแรกๆ เลย นกสิเฮ็ดออกมานี่รุ่นแรกๆ เลยเด้อค่ะ เดี๋ยวเราคน คนไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำตาลของเขามันสิละลาย ละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำเลยค่ะ ละลายเป็นน้ำเดียวกันกับน้ำ เดี๋ยวเฮาก็ซีมด้วยค่ะว่ารสชาติเนี่ยเฮามักบ่ ถ้าบ่มักเฮาก็สามารถที่จะเติมน้ำตาลเข้าไปอีกได้ ถ้าผู้ใดใส่น้ำผึ้งได้ก็ใส่ แต่ว่านกบ่ใส่เด้ค่ะน้ำผึ้ง นกว่ามันหนักทุน นกก็ขอใส่เป็นน้ำตาลเนาะ เพราะว่าของนกมันเฮ็ดได้อายุแล้วเด้อค่ะ ตั้งแต่ปี 52 52 อันนี้ 64 ก็ประมาณ 13 ปี เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวขอชิมก่อน รสชาติออกสามรสค่ะ สามรสนี่หมายถึงว่า ก็สิมีรสเปรี้ยวนิดนึง เปรี้ยวหวานนะคะ สามรสอะ เนี่ย เปรี้ยวหวานสามรส นี่ค่ะ พอเฮาคนเป็นน้ำเดียวกันแล้ว หมายถึงว่าน้ำตาลออกจากอันนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ เราสิให้เบิ่งใกล้ๆ เนี่ยค่ะ นี่เลย เนี่ยค่ะ 52 แล้วค่ะ 10 กว่าปีค่ะเนี่ย เบิ่งน้ำเขาสิออกมาแดงแป๊ดเลย สับปะรด นกเฮ็ดไว้นี่ 60 โลถังเนี่ย ถังเนี่ยนกเฮ็ดไว้ 60 โล แต่ว่านก มันถัง 60 โล มันยกมาบ่แก่นเนาะค่ะ นกก็เลยใส่แต่ร่อน แยกออกมาทีละน้อยๆ เนี่ยค่ะ อันนี้เราจะขยายด้วยน้ำตาล เนี่ยค่ะ แล้วเราก็พอคนให้น้ำตาลกับน้ำเข้ากันดีแล้วเรียบร้อยแล้ว เราก็สิกรอกใส่ขวดเด้อค่ะ นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน เดี๋ยวนกสิกรอกใส่ขวด กรอกใส่ขวดแล้วก็สิเอาไปเรียงไว้คือจั่งเฮ็ด ที่เฮ็ดน้ำฟักข้าว เฮ็ดน้ำอีหยังไหมคะ พุ้นน่ะ คือจะคือกันเลย ขอถ่ายรูปเก็บไว้แน่ นี่ค่ะ บัดนี้เราก็เอาตัวกรองมา เราก็ใส่จั่งซี้นะคะ แล้วเราก็เตรียมกรอก กรอกใส่คือเก่า เฮ็ดคือเก่าค่ะ แล้วเราก็เอาเหยือกตรงนี้ เดี๋ยวนะคะ ต้องขยับเข้ามาใกล้ๆ เพราะเดี๋ยวน้ำมันเหี่ย นี่ค่ะ เราก็กรอกลงอย่างนี้เลย เราก็กรองไปในโตเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้คือตัวกรอง น้ำสับปะรดเด้อค่ะ ตั้งแต่ปี 52 อ้าย หล่น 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 อ่ะ หล่นบ่เป็นหยัง หล่นบ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในถาด เดี๋ยวเราก็ค่อยเทถาดออกมาอีกรอบหนึ่ง เฮาบ่ต้องให้เต็มหลายเด้อค่ะ เดี๋ยวนกสิได้เทออกอีกจักหน่อยหนึ่ง เราไม่ต้องให้เต็มเยอะนะคะ เราบ่ต้องให้เต็มหลาย นี่ค่ะ แบบนี้พอ อันนี้เฮาก็ใส่ตัวกรองไปในตัวเลยเด้อค่ะ นี่นะคะ ไหวไหมเนี่ย โอ้ย หล่น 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 บ่เป็นหยังนะคะ เพราะว่าเรามีถาดรองอยู่ ถังนี้เราบ่ต้องใส่เลยค่ะ เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน อันนี้เราเก็บไว้ก่อน อันนี้มันล้น ล้นคือว่า เราสามารถเทใส่ถาดนี้ไว้ก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เอาขวดเล็ก ขวดเล็กมาใส่ ถ้ามันล้นหลายนะคะ ถ้าตัวใดมีฝาปิดเฮาก็ปิดเลยค่ะ ตัวนี้เอาออกอีกจักหน่อยค่ะ เฮาบ่ต้องให้มันล้นหลายเด้อค่ะ เราก็ นี่ค่ะ ยกให้เบิ่ง เนี่ย พอกรอกออกมาแล้ว เฮาใส่ขวดลักษณะจั่งซี้นะคะ นี่ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นไวน์สับปะรด แล้วก็น้ำสับปะรดนะคะ อันนี้ไวน์สับปะรด แล้วก็น้ำสับปะรดนะคะ เดี๋ยวนกสิมามัดจุกให้เบิ่งนะคะ ก็คือว่าถ้าขวดใดที่เฮาหาฝาบ่ทันได้พ้อนะคะ เฮาก็สามารถมัดจุกได้เลย มัดปิดจุก เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนกสิมัดให้เบิ่ง มัดปิดจุก มัดแบบใด บางคนก็ยังบ่เข้าใจเด้อค่ะว่าคำว่ามัดปิดจุกมัดแบบใด นี่ค่ะ เฮาก็เอายาง ยางแล้วก็ถุง นี่ค่ะ เนี่ยเขาเอิ้นมัดปิดจุก เฮาก็มัดใบสีเลย นี่ค่ะ นี่มัดปิดจุกจังซี่เลย อันนี้ก็เอิ้นแบบมัดปิดจุก นี่ค่ะ ก็สิออกมาลักษณะจั่งซี้เด้อค่ะ อันนี้เขาเอิ้นว่า มัดปิดจุกเนี่ยค่ะ ไวน์สับปะรด แล้วก็ น้ำสับปะรดเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนกสิเอาขึ้นชั้นให้เบิ่งเด้อค่ะว่า ถ้าเฮาเอามาเรียงใส่กันแล้วเนี่ย คือสีของเขาเนี่ย คือมันสิแตกต่างกันแบบใด นี่ค่ะ เนี่ย เบิ่งเด้อค่ะ นกสิเฮ็ดให้เบิ่ง นี่ นี่ค่ะ สังเกตเบิ่งสีเลยค่ะ สีเขามันสิบ่คือกันเด้อค่ะ นกจำได้ทุกสีเลยค่ะ นกจำได้ทุกน้ำที่นกเฮ็ด อันนี้น้ำสับปะรด อันนี้น้ำมังคุด อันนี้คือน้ำฟักข้าว นี่ค่ะ สมุนไพร สมุนไพรต้านโรคเลยค่ะ เฮากินเนี่ย เสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย นี่ค่ะ เดี๋ยวนี้นกปิดขวดมันบ่แม่นฝามันแล้วค่ะ อันนี้เฮาปิดจุกเลย มัดจุกเลยค่ะ นี่ค่ะ สังเกตเบิ่งเลย น้ำของเขามันสิบ่คือกัน เดี๋ยวนกเขียนติดก่อน น้ำมังคุด น้ำมังคุด นี่ค่ะ ปิดขวดแรกไอ้ขวดแรกเลย นี่ค่ะ น้ำมังคุด อันนี้น้ำ สับปะรด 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 นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เราก็สลับขวด อันนี้ฟักข้าว ฟักเข่ามาฮอดนี่ แล้วก็มังคุดมาถึงนี่ แล้วก็สับปะรดมาถึงนี่ สังเกตเบิ้งเลยเด้อค่ะ คือน้ำของเขาสีของเขาเนี่ย อ่ะเดี๋ยวนกให้เบิ้งใกล้ๆ สีของเขามันสิบ่คือกันเลยค่ะ สีของเขามันจะไม่เหมือนกัน ให้สังเกตเบิ้งนกสีติดซื่อขันไว้อยู่ เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวฟักข้าวให้นกเขียนใหม่ ฟักข้าว นี่ค่ะ ฟักข้าว มังคุด สับปะรด นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นน้ำที่นกเฮ็ด จะกินเป็นไวน์ก็ดี หรือสิกินเป็นน้ำแบบ คือมันเฮ็ดได้หลายๆอย่างนะคะ แม่น อันนี้นกก็เฮ็ดเป็นไวน์ ไวน์ฟักข้าว ไวน์มังคุด ไวน์สับปะรด แต่ก่อนนกสิเอามาเฮ็ดเป็นไวน์เนี่ย คือทุกอย่างตั้งแต่ปี 52 นกเฮ็ดน้ำหมักชุดแรกๆเลยก็คือปี 52 นะคะ เนี่ย ก็คือเอามาให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ ฟักข้าว มังคุด สับปะรด แล้วก็สิมี นี่ มีลูกจันทน์ แต่ว่าลูกจันทน์เนี่ยนกสิใส่ถังไว้ เดี๋ยวมื้อใดเด้อค่ะ เดี๋ยวนกก็สิเฮ็ดออกมาขยายไว้จั่งซี้คือกัน เฮ็ดใส่ขวดไว้คือกัน นี่ค่ะ จั่งใดแลงนี้นกก็มาเฮ็ดน้ำสับปะรดให้เบิ่งเด้อค่ะ ก็เป็นไวน์สับปะรดแล้วก็น้ำสับปะรด จั่งใดคลิปนี้นกก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นแรงใจด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นกก็สวัสดีเด้อค่ะ น้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพเด้อค่ะ มื้อนี้ก็เป็นน้ำสับปะรดค่ะ